สวัสดีครับวันนี้ มาดึกหน่อย นะครับมา demo ตัว เมาส์กระดกติดรถนิดนึงนะครับผมนะฮะ ผมพยายามจะซูมไม่เห็นเนาะ นะครับ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผมนะฮะโดย ตอนนี้ผมใช้เสาต้นเล็กก่อนนะครับตอนนี้มันพับอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะลอง หมุนให้มันขึ้นมานะครับ นี่นะครับตั้งตรง นะครับอันนี้คือตั้งตรงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะล้มนะครับ ล้มปุ๊บ คือเราจะใช้ องศาเท่าไหร่ก็ได้นะแล้วแต่เรานะครับจะตั้งอย่างนี้ก็ได้ จะนอนเลยก็ได้ นะครับ ครับ เดี๋ยวเสาต้นนี้มันเป็น ลักษณะคล้ายๆกับ quarter wave แหละ นะครับ นี่เราก็จะ demo ให้ดูนะครับ ซึ่งลักษณะตัวเสา ก็ อันนี้คือต้นเล็กนะ ต้นเล็กนะผมเอามาใส่ก่อนเพราะว่า <laughs> พื้นที่ห่างจากหลังคาประมาณคืบหนึ่งนะครับ ก็เอามาใส่ นะครับ อุปกรณ์ของผมก็ ใช้ servo นะครับ servo น้ำหนักรับน้ำหนัก150 กิโลนะครับ12 โวลต์นะครับ ก็จะทำประมาณนี้นะครับ ยึด พื้นด้วยแม่เหล็ก นะครับ แต่อันเนี้ยมันเป็น ผมมีแม่เหล็กอยู่แค่2ตัวนะครับแม่เหล็กฮาร์ดดิสก์อยู่แค่2ตัว นะครับโดยที่ว่าพื้น หลังคารถเนี่ยผมติดสติกเกอร์ไว้ก่อนนะครับ มีแม่เหล็กฮาร์ดดิสก์อยู่2ตัวแล้วก็ มีแม่เหล็กที่ แรงดูดไม่เยอะมากนะครับแรงดูดเบาๆนะครับเอามาช่วยรองไว้เพื่อไม่ให้มัน เขาเรียกอะไรไม่ให้มัน อย่างเงี้ยไม่ให้มันพลิกไม่ให้มันเอียงนะครับก็คือช่วยเสริมให้มันพื้นมันเต็มขึ้นนะครับถ้าเกิดเราไม่เสริมมันเนี่ยพื้นมันจะมีแกลบ เนี่ยน่าจะมองเห็นอยู่เนาะตรงเนี้ย นะครับ เนี่ยถ้าเราไม่เสริมมันจะเป็นแบบนี้ มันจะมีช่องว่างนะครับเนี่ย ถ้าเรากดแรงๆมันก็จะยุบลงได้นะครับซึ่งแรงยึดมันจะไม่เต็มอันนี้คือเรา เป็นตัว demo เป็นตัวที่เราทดสอบลองทดสอบดูก่อนนะครับ นะฮะแต่ว่าเดี๋ยว พรุ่งนี้เวลาเราไปใช้จริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นเสาอีกต้นที่มันยาวกว่านี้นะครับ อาจจะเป็น เสาต้นนี้นะครับ เสาต้นนี้ ซึ่งตอนนี้มันงออยู่กับหลังคาเนี่ย นะครับหรืออาจจะเป็น VR6 นะครับซึ่ง VR6 มันมีอยู่ในรถนี่แหละนะครับแต่ว่า ตอนนี้มัน ถ้าใส่เนี่ยมันจะยาว นะครับก็จะประมาณนี้ จะลอง ล้มนะครับ นอนเสา นะครับ ไม่โดนหลังคานะ จะช้าจะเร็วอยู่ที่มือเราหมุนนะเนี่ย อันนี้ผมจะแกล้งหมุนเร็วๆเลยนะ ก็ไม่โดน เสามันสั้นด้วยแหละ นะครับ อันนี้เราก็ ทดลอง นะครับนี่ขนาดทดลองมีเพื่อนสมาชิกอยากจะได้แล้วอะ <laughs> เราก็มาดูตัวต่อไปนะครับซึ่งตอนนี้เดี๋ยว ผมกำลัง จะ เปลี่ยนฐานตรงเนี้ยนะครับให้มันใหญ่ขึ้นให้มันกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้ผมรออุปกรณ์อยู่นะครับตอนนี้ด้วยความใจร้อนผมเอาแค่นี้ก่อน ลองดูเฉยๆนะครับ คลิปนี้นะครับผมลองใช้ตัวเสา VR6 นะครับใส่เลย นะครับ แล้วจริงๆถ้าเกิดเราตั้งขึ้นไปเนี่ยมันชนแน่นอนนะครับ อันนี้เราล้มเสานะครับ ล้มลงไป จับตั้ง ผมตั้งให้มันยันหลังคาเลย นะครับตั้งให้มันยันหลังคาเลย เราจะดูกำลังมันนะครับ เดี๋ยวเพิ่มๆผมจะทิ้งไว้แบบนี้นะครับทั้งคืนเลย เดี๋ยวทิ้งไว้ทั้งคืนเลยเราจะดูว่า เราเอียง45องศาเนี่ย ถึงเช้า มันจะเป็นยังไงนะครับ ให้มันเอียงมากกว่านี้หน่อย แล้วตอนนี้ผมจะดับไฟนะครับ นี่ ดับไฟ ดับไฟแล้วนะครับก็คือไม่มีไฟเลี้ยงนะครับ ตัดไฟเลยนะครับมันก็คงอยู่ได้นะครับ นะครับผมจะลองตบ ตบมันลงไปเลย มันก็จะนอนนะครับกรณีที่เจอแรงปะทะหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้ารถจอดก็มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว นะครับ เราโยกขึ้นมา ก็จะตึงๆมือหน่อยนะครับ ด้วยแรงน้ำหนักคราวนี้ เดี๋ยวเราจะปล่อยมันอยู่อย่างนี้ นะครับ ความเอียง45องศานะครับโดยที่เราไม่จ่ายไฟนะผมจะปล่อยไปอย่างนี้ทั้งคืนเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนเช้านะครับมันจะยังอยู่ท่านี้ไหม นะครับเช้านี้เราออกมาดูเสานะครับก็อยู่ท่าเดิมนะครับ ไม่ได้ ล้มลงไปแต่อย่างใดนะครับ ก็รับแรงได้สบาย เมาส์กระดกนะครับเดโม ใส่เสา ออโต้วันนะครับ VR6 นะครับตอนนี้ ลมฟ้าบขึ้นฟ้าบเอาตำแหน่งไหนก็ได้ เอาตำแหน่งไหนก็ได้ได้หมด ช้าเร็วอยู่ที่มือเราแล้วครับ ได้หมด ประมาณนี้